สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่เมย์จะมาสอนทำสไลม์มักกะโรนีซอสชีสค่ะ หรือว่าสไลม์ mac and cheese นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลย อย่างแรกนะคะคือกาวน้ำข้นค่ะ เบกกิ้งโซดา น้ำเปล่า สีผสมอาหารสีเหลืองและสีส้ม เส้นมักกะโรนี แล้วก็น้ำยาล้างคอนแทคค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็มาทำน้ำยาสไลม์กันก่อน วันนี้ใช้สูตรเบกกิ้งโซดานะ ใช้ผงเบกกิ้งโซดาสองช้อนกับน้ำหกช้อน แล้วเราก็คนคนให้เข้ากันค่ะ ปล่อยทิ้งไว้นะคะ จากนั้นเรามาผสมเนื้อสไลม์ค่ะ ใช้กาวน้ำข้น ผสมกับสีผสมอาหารสีเหลืองนะคะ คนค่ะ คนให้สีเหลืองกับกาวนะคะ คนให้ทั่วกันค่ะ จากนั้นเราก็มาผสมสีส้มต่อนะคะ ใช้ในสัดส่วนปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ คือ สองถึงสาม หยดค่ะ จากนั้นก็คนสีส้มค่ะ เพราะว่าชีสเรานะจะไม่เหลืองไปเลย มันจะออกเหลืองๆส้มๆนะคะ คนเสร็จแล้วก็จะได้นี่เลยค่ะ เป็นซอสชีส สีเหลืองสวยๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาเติมน้ำยาสไลม์ของเราคือน้ำเบกกิ้งโซดานะคะ ค่อยๆเติมแล้วก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำเบกกิ้งโซดากับกาวเข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำยาล้างคอนแทคลงไปค่ะ แล้วก็คนต่อไปนะคะ พอเติมน้ำยาล้างคอนแทคนะ ตัวเนื้อกาวเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาจะจับตัวกันแล้ว คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความเหนียวตามที่ต้องการนะ จากนั้นค่ะเราก็มาจัดการเทเส้นมักกะโรนีลงไปในกระทะ แล้วก็ใช้ซอสชีสของเราค่ะ เทลงไปรวมกันเลย จากนั้นนะคะ ก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ เหมือนเรากำลังผัดมักกะโรนีอยู่นะ ถ้าเรายังรู้สึกว่าซอสมันเยอะไปนะคะ เราก็สามารถเพิ่มเส้นมักกะโรนีได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบแบบเนื้อสลามเยอะๆนุ่มๆก็ไม่ต้องใส่เส้นเยอะมากนะคะ แต่ใครชอบที่แบบเนื้อแน่นๆ บีบมีเสียงกรุบกรับนะคะ เราก็ใส่เส้นมักกะโรนีเยอะหน่อย คนให้เข้ากันต่อไปเรื่อยๆนะ จากนั้นค่ะเราก็มาปรุงรสกัน ใส่ตัวเบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ แล้วก็คนอีกรอบค่ะ อันนี้เราจะทำเล่นสนุกๆนะคะ เราจะเลียนแบบว่าตอนนี้เราใส่เกลือนะ นี่นะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนเราเล่นขายของอย่างนี้นะ เล่นทำอาหารอย่างนี้ค่ะ เนื้อสไลม์เขาจะค่อยๆแข็งขึ้นเรื่อยๆนะ เนื้อสไลม์เขาไม่ติดมือแล้วเราก็จะใช้มือบีบเล่นได้เลย สไลม์สูตรนี้นะคะ เนื้อเขาจะเหนียวมากเลยนะ สูตรเบกกิ้งโซดานะคะ เนื้อเขาจะเหนียวขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือตอนแรกๆมันจะยังข้นอยู่แต่เราทิ้งไว้สักพัก เนื้อเขาจะเหนียวขึ้นค่ะ จะเป็นสไลม์สูตรเนื้อเหนียวมากนะ ใครชอบสไลม์เนื้อเหนียวๆแล้วก็ไม่ขาดนะคะ ใช้สูตรนี้จะโอเคมากๆเลยค่ะ ต่อมาเราก็มาเล่นตัดกันนะคะ เทออกจากกระทะ แล้วก็ค่อยๆใช้มีดตัดกันนะคะ วิธีการเล่นนะคะ ก็แล้วแต่น้องๆจะ create นะคะ คิดขึ้นมา จะเล่นแบบตัดก็ได้ แบบบีบก็ได้ หรือว่าจะเล่นเหมือนเป็นเล่นขายของนะคะ เล่นผัดในกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่างเดียวนะคะ ที่ทำไม่ได้คือมันกินไม่ได้นะคะ อันนี้ขอบอกไว้เลยนะ ถึงมันจะน่ากินแต่ว่ามันกินไม่ได้นะคะ ใครมีน้องตัวเล็กๆบอกน้องด้วยนะ อันนี้เราทำเพื่อความสนุกสนานนะคะ กินไม่ได้นะ และนี่แหละค่ะ เป็นวิธีทำสไลม์ Mac and Cheese หรือสไลม์มักกะโรนีซอสชีสนะคะ ครั้งหน้าพี่เมย์ก็มีวิธีทำสไลม์สนุกๆมาให้น้องๆได้ชมอีกนะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามชมนะคะ หวังว่าน้องๆคงจะสนุกสนานกับการทำสไลม์ในครั้งนี้นะ วันนี้พี่เมย์ลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย